บ้างครับวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม
กาล่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีใจครับดีใจได้เจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการเต็มเลยครับผมแล้วก็ได้เจอแบบเอ่อพี่ๆชาวต่างชาติด้วยที่เป็นศิลปินจากประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจดีใจ
วันนี้ไม่ได้แค่มาเป็นไงครับในมือ
อ๋อ
เราได้อะไรมายังไงบ้างครับวันนี้
ใช่ครับผมเป็นรางวัล Most Outstanding Young Actor นะครับผมก็ขอบคุณเว่ยป๋อมากๆครับผมที่เห็นถึงศักยภาพของผมในตรงนี้แล้วกันครับผมก็ดีใจมากๆ
ยังไงคะรางวัลมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ
<laughs> Most Outstanding Young Actor ครับผม
เออ
เขาบอกเรายังเป็น Young Actor อยู่
เออใช่ใช่
ใช่ครับก็ดีครับดีดีใจดีใจที่ยังเป็น Young Actor อยู่ครับ
เป็นไงภูมิใจกับรางวัลนี้ยังไงเพราะว่าเป็นรางวัลระดับแบบว่าอันนี้ด้วยเนาะ
ใช่ๆดีใจมากๆเพราะว่าเอาจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งแรงผลักดันแล้วกันที่ทำให้แบบมีกำลังใจในการทำผลงานเอ่อผลิตออกมาให้วงการบันเทิงต่อๆไปด้วยครับผมดีใจมาก
เออแล้วหลังจากนี้คุณอย่าง actor จะมียังไงบ้างคะ
Young Actor จะมีอะไรก็อาจจะมีเพลงแล้วก็มีภาพยนตร์ครับผมก็เอ่อภาพยนตร์ในช่วงประมาณต้นปีหน้าก็มีพี่หมากปริญกับพี่อิงค์วรันธรด้วยวันนี้พี่หมากก็มาตะกี้ก็นั่งข้างกัน
อ่ะอ่ะเพลงเป็นยังไงบ้าง
เพลงรอก่อนรอก่อนแต่เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้น่าน่าจะได้รับฟังกันครับผมก็อยู่ใน
เราก่อนเหรอ
process หาคนพี่เอ๊ะเดี๋ยวแม่
เอ๊ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวรอรอดูรอดู
จะมีใครมา collab อีกหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดูแล้วกันครับผม
ครั้งนี้มันมีความสนใจใหม่ๆไหมสำหรับการเกี่ยวกับเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวไหมก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าอาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบละกันก็อยากจะ represent ความเป็นตัวเราให้กับทุกคนได้ได้ได้รับฟังกันครับผม
กับมีแผนจะทำเป็นอัลบั้มเลย
เออ
อืมก็ถามว่ามีไหมก็เคยมีคิดๆครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนละกัน
ไหนๆก็
<laughs> ยังยังไม่อยากให้คำตอบตอนนี้ครับ
แต่เพลงเราเยอะแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปว่าจะทำแล้วไม่ได้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวโดนบ่น
อ๋อ
<laughs>
เออแต่หนังก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์ของต่างประเทศอีกด้วยก็ฝากรอติดตามอีกครับ
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับหนังเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำสำหรับเรามันสนุกมันยากมันยังไงบ้าง
อ่าโปรเจกต์ไหนครับ
อ่าวันทองวันทอง
วันทองก็ยากนะครับผมเพราะด้วยความที่มันเป็น period ด้วยแล้วแบบเอ่อ story ของเรื่องถูกดัดแปลงไปพอสมควรครับผมก็พยายามถ่ายทอดมาให้ดีที่สุดนั่นแหละครับก็หวังว่าจะถูกใจกัน
กับพี่หมากพี่อิงเป็นยังไง
ดีครับน่ารักน่ารักทั้งคู่เลย
ในกองเป็นยังไงบ้างในกองเป็นยังไง
ใช่รู้สึกว่า happy ทุกครั้งที่ได้เจออย่างพี่หมากอะเอาจริงๆเราไม่ได้เจอกับพี่หมากก็เอาก็ไม่นานแล้วเนาะก็ตั้งแต่คอนเสิร์ตพี่อิงครับผมก็แต่ได้เจอทุกครั้งที่ไรก็แบบเฮฮาสนุกสนานตลอดน่ารักมาก
เป็นไงคะอยู่ในวงโคจรคนที่มีแฟนหวานเจี๊ยบกันทุกคนเลย
อุ้ย
ก็ก็ก็นั่นแหละ
เราเป็นสตีฟอยู่เรื่อยๆเลยนะช่วงเนี้ย
ก็จริงๆก็ชินแล้วแหละ ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรมาก
เสียงเรามันโทรมากเลยนะ
<laughs> จริงๆก็ก็เห็นก็เห็นแบบเออเห็นจนชินแล้วแหละครับก็ดีใจดีใจกับทุกคนที่มีความรักนะครับ
พอล่าสุดขนาดไปงานที่อินโดมาเราก็ยังไปเป็น <laughs> อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว
ไม่ไม่เราเรามีน้องบัตบัตบัตเตอร์เบบี้อยู่ด้วยก็ไม่เป็นสตีฟแล้วครับ
แต่มันเออ
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่โอกาสของเราเมื่อไหร่จะถึงโอกาสของเราสักที
ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้รีบหรอกครับก็แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ อาจจะลองดู
อาจจะ ใช้คำว่าหลอก
ไม่มีใครไม่มีคนคุยคุยบ้างเลยจริงๆ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ มันก็มีทักๆแหละแต่คือเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกก็ มันต้องเจอเจอตัวกันนะครับมันไม่ใช่แบบ ดี เอ็ม มาแล้วแบบ จะจะจะถูกใจอะไรเลยก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าจะได้ลองคุยจริงๆก็อาจจะต้องเป็นคนที่แบบเราเคยเจอหน้าค่าตากันมาก่อนได้แบบรู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อนในระดับหนึ่ง
อ่ะเพราะช่วงนี้เรางานต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับ
ยังมีบินอีกไหมครับ
มีครับเดี๋ยวต้นเดือนกันยาก็มีบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครับผมไป อ่าหาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่น
อ่า
ไปทำกิจกรรมกันครับ
แล้วยังมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมเนี่ยโปรเจกต์ลับอะไรอีกบ้างหรือเปล่า
มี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 
<laughs> มี
มีโปรเจกต์ลับแต่มันลับมันเลยพูดไม่ได้ครับ
ญี่ปุ่นนี่เราไปบ่อยจนแบบซื้อคอนโดไหม
เออ เออ
อ่าตอนแรกก็มี
บ้านไหม
plan ตอนแรกก็มี plan แต่ว่ากลัวว่าซื้อแล้วจะไม่ได้ไป
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละครับ
ทันทีที่ซื้อจะไม่ได้ไปทันที
ใช่กลัวจะเป็นอย่างนั้น
เออ
อืม
อืม
เราจะถึงเฟสยังไม่
ก็ไว้ก่อนแล้วกันครับผมรออะไรให้มันมั่นคงหรือมีอะไรที่แบบต้องไปประจำอะไรบ่อยๆทุกๆเดือนเงี้ยก็ไม่แน่ ครับ
หรือช่วงนี้เพราะเราทำบ้านที่นี่ของเราอยู่ด้วย
อ๋อใช่ช่วงนี้วุ่นวุ่นกับเรื่องบ้านอยู่ด้วยครับผมก็คิดว่าปีนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละครับผมพยายามจะให้เสร็จให้ทันก่อนวันเกิด
คุมงบอยู่ไหมคะ
เออ
อยู่อยู่อยู่ครับมีมีคุณพ่อคุณแม่คอยช่วยดูงบช่วยแบบคอยจัดการจัดสรรอะไรต่างๆให้อยู่ด้วยแล้วก็ช่วยช่วยบรรเทาเรื่องเรื่อง
อุ้ยเก่งนะเนี่ย
ปวดหัวของเราไปได้นิดนึงครับผม
ภูมิใจไหมน้ำพักน้ำแรงเราเลยนะบ้านหลัง
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจแต่ช่วงนี้บ้ารองเท้าครับ นะก็ก็แบบซื้อแบบหลายคู่อยู่เหมือนกันช่วงนี้ซื้อเสร็จก็เอามานั่งเปิดดู ตั้งเรียงดูแล้วก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียว
ความสุขแค่นี้แหละเนาะง่ายๆเลย
happy happy ใช่ใช่ใช่
อ่ะพูดถึงวันเกิดเราปีนี้ปีนี้จะมีงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหม
ครับผม อืมมีมี plan มี
งานประจำปีอะไรเงี้ย
plan มี plan ครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันก็เหมือนเดิมไม่ยังไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่ได้จัด
ถึงแค่
ถือเคสอีกแล้วเหรอ
เราเราถือเคล็ดเหมือนกันนะลูก
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ได้จัดครับผม
เออ
เออไออย่างวันแม่ที่ผ่านมาเห็นไปออกงานกับคุณแม่ด้วย
ใช่ดาราหน้าใหม่
อ่
ดาราหน้าใหม่
เป็นดาราหน้า
า
ปกติคุณ
ใหม่ครับผม
ผู้จัดการเหรอคะ
แม่ไม่ยอม
นู่นผู้จัดการ
อ๋อนึกว่าจะรับหนวดผู้จัดการส่วนตัวคุณแม่
<laughs> ไม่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 ก็คุณแม่เอาจริงก็เป็นอีเวนต์แรกของคุณแม่ด้วย
เออ ใช่ไหมคะ
ก็น่ารักดี <laughs> ไม่เคยเห็นคุณแม่ในมุมนี้เหมือนกัน
ใช่ไหมยังไงเราเราพูดยังไงให้คุณแม่แบบ ใจอ่อนแบบไปออกงานกับเราได้แบบเพราะเรา
คือตอนแรกแม่อาจจะรับบีฟมาว่าไม่ต้องขึ้นเวที
อ่า
อาจจะแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่ไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแบบหน้างานเขาให้คุณแม่ขึ้นเวทีด้วยก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ
เออ
เกรงไปหมดเลยครับ ใช่
เออเป็นว่ากลายเป็นว่าเราได้เห็นมุมใหม่ๆของคุณแม่เรา
ใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าคุณแม่ถ้าเกิดสมมติออกงานบ่อยๆก็คงน่าจะเก่งเก่งขึ้นกว่านี้
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แสดงว่า
ดาราสาวติดใจไหมคะ
เออ
ดาราสาวหน้าใหม่ติดใจงานในวงการบันเทิงไหมคะตอนนี้
อะไรนะ <laughs> ก็คิดว่ายัง <laughs> เพราะเห็นก็
หรอ
เออ
บ่นๆแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่ดูเหมือนเราอยากปั้นเขาเป็นดาราหน้าใหม่เหมือนกันนะ
โอ้ย
ใช่ไหม เราเราดูอยากปั้นเขานะ
ถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าครับ
เออ
ถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าถ้าเขาอยากเป็นก็พร้อมดันครับ
อืมเห็นเราแซวคุณแม่ด้วยว่าแบบเข้าใจความรู้สึกหรือยังเวลาแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเนี่ยได้ลองมาด้วยตัวเองก็นั่นแหละครับก็เลยแซวคืน
เออ เข้าใจแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีของคงของขวัญอะไรให้เขาไหมวันแม่ที่ผ่านมา
ก็มีไปกินข้าวครับผม
ครับ
เอ่อให้เป็นเวลาแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆเวลาเอ่อของเรากับการใช้ชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างน้อยมากๆแล้วก็พยายามแบ่งเวลาที่เรามีอันน้อยนิดเนี่ยให้ครอบครัว เทให้ครอบครัวไปครับ
เออ อ่า นะโอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ